ศิลปินหญิงวาดรูปมานับไม่ถ้วนแต่ทั้งหมดเป็นรูปสัญลักษณ์เดียวกัน สัญลักษณ์นี้ปรากฏในหัวของเธอตั้งแต่เด็ก แต่เธอก็ไม่รู้ความหมายของมัน จนกระทั่งวันนี้นักโบราณคดีค้นพบสัญลักษณ์เดียวกันนี้ บนแผ่นหินอายุหลายพันปี ที่มาของนางเอกและความลึกลับของสัญลักษณ์จึงถูกเปิดเผย วันนี้อาทิเยกำลังลองเสื้อผ้า เธอก็พบว่ามีหญิงชราคนหนึ่งจ้องมองเธออยู่ตลอดเวลา ตอนแรกคิดว่าเป็นแค่คนจรจัดธรรมดา แต่กลับไม่คิดว่าในงานนิทรรศการช่วงบ่าย คุณยายจะแฝงตัวเข้าไปในงานนิทรรศการที่เต็มไปด้วยเศรษฐี สัญชาตญาณบอกอาติเยว่าคุณยายมาหาเขา แต่พอเขาวิ่งลงมาคุณยายก็หายไปแล้ว แค่พริบตาเดียว คุณยายก็หายตัวไป ในขณะเดียวกันที่ถ้ำขุดค้นทางโบราณคดีที่อยู่ห่างไกลออกไปหลายพันลี้ นักโบราณคดีค้นพบรูนโบราณอายุกว่าพันปี ซึ่งเป็นรูนเดียวกับที่อาทิตยาวาดมาตั้งแต่เด็ก ข่าวได้รายงานการค้นพบอันยิ่งใหญ่นี้ หลังจากที่อาทิตยาเห็นข่าว เธอก็เก็บกระเป๋าและรีบเดินทางไปยังสถานที่ขุดค้นเพียงลำพัง ปัญหานี้รบกวนเธอมาเป็นเวลานาน เธอต้องรู้ให้ได้ว่าทำไมเธอถึงเห็นรูนี้ล่วงหน้ามาตั้งแต่เด็ก และเมื่ออยู่ห่างจากสถานที่ขุดค้นเพียงไม่กี่กิโลเมตร เด็กหญิงปริศนาคนหนึ่งได้ขวางทางเธอไว้ เธอถือไม้เท้าและสวมผ้าพันคอ และมีรูปดาวสลักอยู่บนหน้าผากอาทิเยถามเธอว่าเธอเป็นอะไรไหม แต่เธอไม่ตอบ แค่จ้องมองมาที่อาทิเย จากนั้นก็รีบขึ้นรถและตะโกนออกมา2-3 ครั้ง อาทิเยฟังไม่ออกว่าเธอพูดอะไร จึงทำได้แค่ทำตามท่าทางของเธอพาเธอไปยังที่ที่เธอต้องการไป เมื่อถึงจุดหมายปลายทางเด็กหญิงก็รีบลงจากรถทันที อาทิตยาลงจากรถตามมาและเพิ่งสังเกตเห็นว่า ที่จริงแล้วทุกคนมีจุดหมายปลายทางเดียวกัน เธอไม่ทันได้สนใจว่าเด็กหญิงไปไหน ก็รีบเดินเข้าไปในพื้นที่ขุดค้นทางโบราณคดีทันที ที่นี่คือโบราณสถานที่ถูกค้นพบในปี 1994 จนถึงปัจจุบันเพิ่งจะขุดค้นไปได้เพียงผิวเผิน อาทิตยามองไปรอบๆและเดินสำรวจ รู้สึกคุ้นเคยแต่ก็แปลกไปในเวลาเดียวกัน เหมือนได้กลับไปบ้านเก่าที่ไม่ได้กลับไปนานมากแล้ว อาทิตยาได้พบกับหัวหน้าทีมนักโบราณคดี คุณหมา และเล่าเรื่องที่เธอสามารถทำนายสัญลักษณ์โบราณได้ตั้งแต่เด็ก เธอหวังว่าคุณหมาจะพาเธอไปพิสูจน์ด้วยตาตัวเอง คุณหมาไม่ได้สนใจเรื่องนี้มากนัก เขาคิดว่ามันเป็นแค่จิตสำนึกส่วนรวม ยิ่งไปกว่านั้นกำแพงที่มีสัญลักษณ์สลักอยู่นั้นเป็นพื้นที่หวงห้าม คนนอกห้ามเข้า อาทิตยาจึงต้องหาวิธีอื่น ขณะที่เธอกำลังหลับสนิทในตอนกลางคืน ก็ถูกปลุกด้วยเสียงเคาะประตูที่ดังอย่างเร่งรีบ เมื่อเปิดประตูออกก็พบว่าเป็นเด็กผู้หญิงคนเดิมจากตอนกลางวัน เด็กผู้หญิงต้องการพาเธอไปที่ไหนสักแห่ง แต่ตอนนี้มันดึกมากแล้ว เธอไม่อยากออกไป อย่างไรก็ตามทันทีที่มือของเด็กผู้หญิงสัมผัสที่ท้องของเธอ อาทิตยาก็ชะงักไป เหมือนทั้งสองคนสื่อสารกันทางจิตได้ อาทิยาพยักหน้ารับอย่างรวดเร็ว พวกเธอกลับมาที่แหล่งขุดค้นทางโบราณคดีอีกครั้ง เด็กหญิงพาเธอเดินเข้าไปในบริเวณที่ยังขุดไม่เสร็จ เด็กหญิงจูงมือเธอเดินเข้าไปในถ้ำขนาดใหญ่และลึก ภายในมีหินสีม่วงเรืองแสง ทันใดนั้นเด็กหญิงก็วิ่งเข้าไปในความมืด อาทิยาไม่กล้าตามไป จึงได้แต่ยืนอยู่กับที่ และในขณะนั้นเองเจ้าหน้าที่ก็พบเธอ ใครอยู่ข้างล่างน่ะ อาทิเยเหรอ ลุงหมาดึงเธอออกมา อาทิเยอธิบายว่ามี เด็กผู้หญิงที่มีดาวบนหน้าผากพาเธอเข้ามา เธอยังอยู่ข้างๆก้อนหินสีม่วง แต่ลุงหมากับพวกเขากลับไม่เห็นก้อนหินสีม่วง และไม่ได้เห็นเด็กผู้หญิงคนไหนเลย ล่ามาคิดว่าอาทิตย์มีปัญหาทางจิต อย่างไรก็ตามในวันรุ่งขึ้นเมื่อพวกเขาทุบขี้ผึ้งที่ปิดผนึกถ้ำออก ล่ามาก็พบว่าสิ่งที่อาทิตย์พูดนั้นเป็นเรื่องจริง ภายในถ้ำไม่เพียงแต่เต็มไปด้วยหินสีม่วง แต่เหนือกองหินยังมีภาพวาดขนาดใหญ่อยู่ด้วย และภาพวาดนั้นเป็นรูปของเด็กผู้หญิงคนนั้น ล่ามารีบไปหาอาทิตย์ทันที ฉันเล่าสิ่งที่ค้นพบให้เธอฟังแล้ว เขาบอกว่าเป็นคนเมื่อหลายร้อยปีก่อน หรืออาจจะหลายพันปีก่อน ทำไมเธอถึงมองเห็นคนคนนี้ได้ อาทิตยา เธอเป็นใคร ผู้กองหวังว่าเธอจะช่วยสืบสวน แต่บังเอิญช่วงนี้เธอกำลังเตรียมงานแต่งงาน เลยคิดว่าจะจัดการเรื่องนี้หลังงานแต่งงาน แต่ในวันรุ่งขึ้นระหว่างพิธีแลกแหวน เรื่องแปลกก็เกิดขึ้นอีก ครอบครัวของทั้งสองฝ่ายมารวมตัวกัน เพื่อเป็นสักขีพยานในพิธีแลกแหวนของคู่บ่าวสาว แต่ในขณะนั้นเองคุณยายก็ปรากฏตัวขึ้นท่ามกลางผู้คน อาทิเยคิดว่าเป็นภาพหลอน หลังจากสะบัดศีรษะเล็กน้อยเขาก็ฝืนยิ้มและทำพิธีต่อไป แต่ไม่คิดว่าเหตุการณ์สุดสะพรึงจะเกิดขึ้น ทุกคนในครอบครัวตกใจมากและถามเธอว่าเกิดอะไรขึ้น เธอจึงต้องอธิบายว่าเห็นนกหายาก ตื่นเต้นจนควบคุมตัวเองไม่ได้ ระหว่างทางกลับบ้าน อาทิเยเห็นเด็กผู้หญิงคนนั้นอีกครั้งข้างทาง แต่พริบตาเดียวเด็กหญิงก็หายไปอีก สัญชาตญาณบอกเธอว่าเรื่องนี้ปล่อยไว้ไม่ได้อีกแล้ว เธอมาถึงสถานที่จัดบรรยายด้านโบราณคดีตามที่คุณหมาบอก คุณหมาถามนักศึกษาว่ามีใครเดาความหมายของสัญลักษณ์นี้ได้บ้าง มีนักศึกษาคนหนึ่งตอบว่า วงกลมของสัญลักษณ์นี้ดูคล้ายกับสัญลักษณ์ infinity หลายคนน่าจะมองออก คุณหมาหวังว่าจะได้ยินความคิดเห็นที่แปลกใหม่ เขาถามอาติเย อาติเยทำอะไรไม่ถูกในตอนนั้น แต่เธอก็ยังคงพูดถึงความรู้สึกที่มีต่ออักขระโบราณมาตั้งแต่เด็ก มันเหมือนกับซ่อนความรู้บางอย่างที่เราไม่รู้ ความรู้นี้เหนือกว่าทุกสิ่งที่เราเคยรู้จัก ยกตัวอย่างเช่นเหมือนกับการฝัน คุณอาจจะอยู่ในฝันหรืออยู่นอกฝันก็ได้ หลังจากการบรรยาย คุณมาพาเธอไปที่ห้องทำงานของอาจารย์ท่านหนึ่ง และเล่าเรื่องที่อาทิเยพบกับเด็กหญิงคนนั้นให้อาจารย์ฟัง หล่อนพูดอะไรบางอย่าง เธอพูดว่าอะไรนะ เหมือนจะพูดว่าทูชิดะ คุณคือใคร หมายความว่ายังไง เป็นภาษาเคิร์ดแปลว่า คุณคือใคร ศาสตราจารย์บอกว่าต้องมีบางอย่างเชื่อมโยงระหว่างอักขระกับเด็กผู้หญิงคนนี้ แต่เขาเองก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร ฉันต้องศึกษาให้เสร็จก่อนถึงจะตอบเธอได้ ตอนอาหารเย็นอาจารย์ใหญ่บอกว่าจะมอบของขวัญให้คุณมา เป็นสมุดบันทึกที่พ่อของคุณมาทิ้งไว้ สมัยนั้นพ่อของคุณมาเป็นคนแรกที่ค้นพบซากโบราณสถานแห่งนี้ พ่อของเขาเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ตอนที่เขาอายุ7 ขวบ สมุดบันทึกที่พ่อเขาทิ้งไว้อาจารย์ใหญ่เป็นคนเก็บรักษามาตลอด ตอนนี้ท่านคิดว่าถึงเวลาอันสมควรแล้วจึงยอมมอบให้คุณมา เพราะในสมุดบันทึกมีภาพวาดของเด็กผู้หญิงอยู่ เรามาประหลาดใจมากที่ไม่มีใครไปที่นั่นเป็นพันๆปี พ่อของผมเห็นได้ยังไง ศาสตราจารย์ตอบกลับมาอย่างแผ่วเบาว่า ทุกความลับกำลังรอการถูกเรียกหา และตอนนี้ถึงเวลาแล้ว วันนี้อาทิตยาและครอบครัวมารวมตัวกันที่โรงแรมเพื่อปรึกษาหารือเกี่ยวกับการจัดงานแต่งงาน แต่ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงขูดไม้แปลกๆ เธอรู้สึกกระวนกระวายใจ และรู้ว่าตัวเองกำลังประสาทหลอนอีกแล้ว เธอไปที่ห้องน้ำเพื่อล้างหน้าและสงบสติอารมณ์ แต่มันก็ไม่ได้ผล เสียงขูดไม้ไม่เพียงแต่ไม่หายไปแต่กลับดังขึ้นเรื่อยๆ อาทิตยาได้ยินเสียงแว่วๆมาจากห้องข้างๆ ด้วยความสงสัยเธอจึงเปิดประตูเข้าไป ข้างในมีโลงศพตั้งอยู่ เมื่อเธอเข้าไปใกล้ๆก็ได้ยินเสียงดังมาจากในโลง อาทิตยาจึงเปิดฝาโลงออก ไม่นึกเลยว่าคนที่นอนอยู่ในนั้นจะเป็นตัวฉันเอง เมื่อเห็นว่าตัวเองกำลังจะวิ่งออกมาได้ ฉันก็ตกใจร้องกรี๊ดแล้ววิ่งออกมา คนในครอบครัวก็ตกใจรีบวิ่งมาดู แต่เรื่องแปลกคือพอทุกคนมาถึงโลงศพก็หายไปแล้ว ข้างในไม่มีอะไรเลย อาทิเยตกใจทำอะไรไม่ถูกไม่รู้จะอธิบายยังไง แล้วก็หายใจไม่ออกจนสลบไป อีกด้านหนึ่ง เรามากำลังศึกษาสมุดบันทึกของพ่อ มีกระดาษบางหน้าถูกฉีกออกไป และมีสองหน้าที่เว้นว่างไว้ เรามาไม่เข้าใจว่าทำไมพ่อของเขาถึงเว้นหน้าว่างไว้ จนกระทั่งปิดไฟในตอนดึกเขาจึงค้นพบว่า บันทึกในส่วนที่เว้นว่างไว้นั้นเป็นวัสดุเรืองแสง จะมองเห็นได้เฉพาะในความมืดเท่านั้น สิ่งที่แปลกก็คือด้านบนกลับมีชื่อของอาทิตยาอยู่ด้วย และมีชื่อผู้หญิงอีกคนที่ฉันไม่รู้จักชื่อจู่เจ้า อาทิตยาตื่นขึ้นมาจากเตียงคนไข้ คู่มั่นของเธอบอกว่าเธอมีอาการลมชัก สงสัยว่าเป็นอาการแทรกซ้อนของโรคทางจิต หลังจากนั้นเธอก็ถูกพาไปพบจิตแพทย์ หลังจากที่คุณหมอฟังเธออธิบายเกี่ยวกับภาพหลอนแล้วก็บอกว่า อาการของคุณอาจจะเป็นโรคจิตเภท เพราะโรคนี้มีความเสี่ยงทางพันธุกรรมสูง อาทิตยาไม่เชื่อคำพูดของคุณหมอ เธอฉีกใบสั่งยาที่ได้มาทิ้งลงถังขยะทันที พร้อมกับพูดว่าครอบครัวฉันไม่เคยมีใครเป็นโรคแบบนี้ แต่พ่อของเธอกลับมีท่าทีอึกอัก เธอจึงเพิ่งเข้าใจว่าในครอบครัวเคยมีคนเป็นโรคนี้จริง ฮ่าฮ่าไม่นานนักคุณหมอมาก็รีบมาหาเธอ และเปิดโน้ตส่วนที่ไฮไลท์ไว้ให้เธอดู เขาบอกว่าชื่อของคุณปรากฏอยู่ในบันทึกของพ่อผม ท่านศึกษาซากปรักหักพังมานานกว่าผม ดังนั้นคุณต้องมีความเกี่ยวข้องกับซากปรักหักพังนี้เป็นพิเศษแน่ๆ อาทิตยาบอกว่าต้องเป็นอาทิตยาคนนี้เหรอ อาจจะเป็นคนอื่นที่ชื่อเดียวกันก็ได้ คุณเคยได้ยินชื่อนี้ไหม อาทิตยากำลังกังวลเรื่องอาการป่วยของเธอ เธอไม่อยากสนใจคุณหมาอีกต่อไป เรามาก็ไม่กล้ารบกวนมากนัก จึงได้แต่จากไปก่อน ตอนที่กำลังจะไปคู่มั่นของเธอก็ยังเข้ามาเตือนเรามา ไม่อยากเจอหน้าเขามารบกวนอาทิตยาอีก ฉากนี้ตัดไปที่บ้านพ่อของคู่มั่น เห็นเขาเอาแท็บเล็ตขึ้นจอทีวี ภาพที่ฉายบนจอเป็นภาพสถานที่ขุดค้นที่มีรูปเด็กผู้หญิงสลักอยู่ ทำได้ดีมาก จริงๆ แล้วตอนเริ่มเรื่องก็มีฉากหนึ่ง เป็นพ่อของคู่มั่นที่เตือนคู่มั่นของฉัน ให้รักษาอาทิตยาไว้ให้ดี ตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาไม่ได้หวังดีกับลูกชายจริงๆ แต่พยายามที่จะติดต่อกับอาทิตยาผ่านทางลูกชายเท่านั้น ตอนเย็นอาทิตยาถามแม่ ว่าใครในบ้านเคยป่วยเป็นโรคนี้ แม่เลี่ยงที่จะพูดถึงแค่บอกให้เธอพักผ่อนให้เพียงพอ เห็นได้ชัดว่าพวกเขาไม่อยากให้อาทิตยารู้ หรือบางทีมันอาจจะเกี่ยวข้องกับประสบการณ์ลึกลับของเธอ อาทิยีจ้องมองสัญลักษณ์ที่เธอวาดอย่างเหม่อลอย ทันใดนั้นเธอก็พบว่ามีส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งที่ดูเหมือนนกกระเรียนขาว บังเอิญทีวีก็กำลังอธิบายตำนานของนกกระเรียนขาวในแถบตะวันออก นกกระเรียนขาวยังเป็นตัวแทนของดาวของคนเลี้ยงแกะที่ชี้ไปยังดาวศุกร์ และดาวศุกร์ในภาษาโบราณของพวกเขาเรียกว่าจู่เจ้า ชื่อนี้เป็นชื่อเดียวกับที่ชายชราถามถึง อาทิยีนึกถึงเอกสารของศาสตราจารย์ บังเอิญฉันเห็นชื่อคนนี้ หล่อนรีบบอกเรื่องนี้กับเล่ามา เมื่อเล่ามาเห็นดังนั้นเขาก็รีบแอบเข้าไปในห้องทำงานของศาสตราจารย์ และเจอเอกสารนั้นในห้อง ในเอกสารมีรูปถ่ายอยู่หนึ่งใบ เป็นรูปหญิงชราคนเดียวกับที่อาทิตย์เห็นในภาพหลอน เล่ามาส่งรูปถ่ายไปทันที ใช่แล้วใช่หล่อนคนนี้แหละ คุณเจอมันที่ไหน คุณมาได้ไหม ฉันส่ง location ให้แล้ว บอกฉันก่อนว่าคุณเจอมันที่ไหน ชายชุดดำขโมยแล็ปท็อปและข้อมูลของลุงหมาไป อาทิตย์เมื่อเห็นว่าลุงหมาเงียบไปจึงรีบไปที่โรงเรียนทันที หลังจากที่ลุงหมาฟื้นขึ้นมาก็เพิ่งรู้ตัวว่าข้อมูลถูกขโมยไปแล้ว แต่โชคดีที่เขายังเก็บรูปถ่ายไว้ในกระเป๋า ด้านหลังรูปถ่ายมีที่อยู่ของคุณยาย ตอนนี้กล้องแพนไปที่ย่านคนยากจน